สวัสดีครับ นี่คือรายการ 45 นาที B Mix Match นะครับ วันนี้เรามาพบกันกับพี่เสือแล้วก็แอดมินเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์คู่ของระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับ โดยบอลคู่นี้จะลงเตะทำการแข่งขันในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ก็เดี๋ยวขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ วันนี้มีใครเข้ารายการกันบ้างครับ เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับแอดมิน45นาทีครับ
ครับสวัสดีครับก็เสือปื๊ดครับเสือปื๊ดช่องสกอร์พารวยครับผม
ครับผมเฮียปอแห่งกลุ่ม45นาทีครับ
สวัสดีครับเฮียหมาดับหลอนครับ
วันนี้เรามีเฮียหมาเข้ามารายการด้วยนะครับ วันนี้เฮียหมาจะฟันธงว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับเนี่ย ถามเฮียหมาก่อนเลย
ไม่น่าจะรอดนะครับ ไม่น่าจะรอดลิเวอร์พูลเนี่ย
เฮียหมาคิดว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะรอดเหรอครับ
ลิเวอร์พูลตัวเจ็บเยอะครับน่าจะ คือถ้าจะรอดเนี่ยคือน่าจะชนะแบบเฉียดฉิว2-1ประมาณนั้น
โอเคครับ ขอบคุณเฮียหมาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิเคราะห์กันเลยดีกว่าครับ วันนี้เรามีแฟนลิเวอร์พูลเข้าร่วมรายการ แล้วก็มีแฟนอาร์เซนอลนะครับเนี่ยมีไม่บอกก็ไม่รู้นะครับ ว่าแฟนอาร์เซนอลนี่คือเสือปื๊ดนั่นเองนะครับ เสือปื๊ดเป็นแฟนอาร์เซนอลมานานหรือยังครับ
ก็ นานมากครับตั้งแต่เด็กๆครับทั่วไปก็ร้องแว่แว่ครับผมก็ร้อง อานอนอานอนครับผมประมาณนั้นครับผม <laughs> ครับผม
โคตรหา <laughs> เดี๋ยวผมขอขำก่อน โอเคครับ แล้วก็วันนี้เรามีแฟนตัวยงเลยนะครับ ของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเฮียปอครับ เฮียปอแฟนลิเวอร์พูลเป็นไงครับ
ก็อยู่กับหงแดงมาก็เพิ่ง2 ปีเองครับเพราะว่าเพิ่งมาเชียร์หงแดงครับปกติเชียร์แมนยูครับแต่ว่าพอแมนยูฟอร์มตกผมก็เลยมาเชียร์ลิเวอร์พูลครับ
อ๋อ เราไปทุกทีมได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับก็คือทีมไหนนำอยู่ผมก็เชียร์ทีมนั้นเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมขอได้เล่า สถิติในการเจอกันของบอลคู่นี้ให้ฟังกันก่อนนะครับ สถิติในการเจอกันของ 5 นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับ เป็นลิเวอร์พูลนั้นเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ถึง 2 เกมนะครับ เสมอ 2 แล้วก็เป็นฝ่ายอาร์เซนอลนั่นเอาชนะไปได้ 1 เกมนะครับ แล้วก็สถิติในการเจอกัน 5 นัดล่าสุดในบ้านของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นลิเวอร์พูลที่มีสถิติที่ข่มอาร์เซนอลเลยนะครับ เป็นลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ถึง 3 แล้วก็เสมอไป 2 เกมครับ โดยอาร์เซนอลนั้นใน 5 เกมล่าสุดยังไม่เคยบุกมาเอาชนะ ลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ นี่คือสถิติที่ สวยหรูของลิเวอร์พูลครับ แล้วก็มาดูสถิติ ส่วนตัวของแต่ละทีมกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ย 5 นัดล่าสุดนั้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ โดยนัดล่าสุดนั้นบุกไปแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมา 3-2 นะครับ แล้วก็อาร์เซนอลนั้นตอนนี้ฟอร์มกำลังสวยหรูเลยนะครับ 5 นัดล่าสุดนั้นยังไม่แพ้ใครนะครับ ชนะไปได้ 3 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดนั้นก็บุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดมาได้ 1-0 ครับ ผมขอถามแฟนลิเวอร์พูลก่อนเลยดีกว่าครับว่าในวันนี้เนี่ยเกมที่จะเจอกันกับอาร์เซนอลเนี่ย เฮียปอครับ ในฐานะของแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย มีข้อมูลอะไรมาบอกคุณผู้ชมผู้ฟังบ้างครับ 11 ตัวจริงหรือฟอร์มการเล่นตอนนี้ครับ แล้วก็แผนการเล่นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลิเวอร์พูลนะครับแผนการเล่นก็เหมือนเดิมครับ 4-3-3 ครับมีแผนเดียวนะครับเปิดเกมรุกใส่คู่แข่งได้แน่นอนครับก็ใช้แค่ 4-3-3 ครับส่วนใหญ่ครับ
เฮียมาครับ เมื่อกี้ฟังสามประสานไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ มาเน่ โจต้า ซาร่าเนี่ย ไหวไหมเฮียหมาไหวไหม
น่าจะไหวนะเพราะว่าศูนย์หน้า3ตัวเนี่ยคือเล่นกันครบเครื่องนะแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะมีปัญหา ช่วงแดนกลางเพราะว่าแดนกลางเนี่ยมีตัวเจ็บเยอะนะครับบอกว่าเลยเกียร์ต้าเนี่ยพวกหมอปลามินเนอร์เอเลียสเตียโก้เนี่ยคือที่เช็คข่าวล่าสุดเนี่ยคือเจ็บหมดเลยนะแผนกลางเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลสำหรับคืนที่จะเปิดบ้านเอนฟิลด์เนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยคือ ครอปเนี่ยยังไม่การันตีว่าจะเอาดันตัวไหนขึ้นมาเล่นได้ผมคิดว่ากองกลางเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาของลิเวอร์พูลครับ
แอดมินครับ หลังจากที่ได้ฟังสามประสานของลิเวอร์พูลแล้วเนี่ย คิดว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วลิเวอร์พูลเองในเกมนี้ก็มีตัวเจ็บ เยอะพอสมควรนะครับเมื่อกี้อย่างที่เฮียหมาบอกไป แต่ก็ไม่แน่ใจว่าหมอปลาจะเจ็บไหมแต่ผมขอยืนยันว่าหมอปลาไม่เจ็บนะเพราะว่าวันก่อนผมดูโหนกระแส หมอปลาก็ยังไปนั่งอยู่ในโหนกระแสน่าจะไม่เจ็บเกมนี้น่า จะได้ลงใช่ไหมเฮียหมาดูโหนกระแสกันมา
ใช่ใช่
สำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นสามประสานที่น่ากลัวอยู่แล้วครับการแนวรุกคมกริบอยู่แล้วสำหรับลิเวอร์พูลครับ
โอเคครับ เดี๋ยวให้เฮียปอได้อธิบายกองกลางกองหลังแล้วก็ผู้รักษาประตูต่อเลยครับ
ครับผมกองกลางก็ จะน่าจะเป็นแชมเบอร์ฟาบินโย เฮนเดอร์สันนะครับ ส่วนกองหลังก็โรเบอร์สัน แวนจอยอเล็กซานเดอร์นะครับผู้รักษาประตูก็น่าจะเป็น คนเดียวแล้วครับอีสันครับ
เมื่อกี้เฮียปอก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่า 11 ตัวจริงของลิเวอร์พูลที่จะได้ลงสนามเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ ก็เมื่อกี้ก็บอกมาก็มีตัวเจ็บเยอะนะครับ เมื่อกี้แอดมินแล้วก็เฮียหมาก็ได้บอกเข้าไปแล้วนะครับว่ามีตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแน่ๆคือหมอปลาไม่เจ็บนะครับ หมอปลายังอยู่ นะครับผม
ผมดูโหนกระแสอยู่ผมยืนยันได้
เราตัดมาที่ฝั่งอาร์เซนอลมากดีกว่าครับ อาร์เซนอลเนี่ย กุนซือโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับ เดี๋ยวเราให้แฟนอาร์เซนอลอย่างพี่เสือปื๊ดเนี่ยลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าข้อมูลการเล่นของ เกมในวันนี้เนี่ยที่ต้องมาลงเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไหวไหมแล้วก็เขาจะเล่นแผนการเล่นอะไรครับเชิญพี่เสือปื๊ดได้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่สอิดนะครับก็ในส่วนของอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าครับผลงานนะครับผลงานในช่วงนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับเสมอชนะอย่างนี้ก็ถือว่า ในช่วงที่ ผิดหูผิดตากับช่วงแรกที่เปิดฤดูกาลมาประมาณแมตช์2แมตช์แรกถ้าพูดถึงผลงาน5นัดนะครับ5นัดหลังสุดที่ลงเตะในรายการนี้ครับพรีเมียร์ลีกแล้วก็พวกเขาเองก็ นะครับก็ชนะไปถึง4นะครับ เสมอ1ก็ไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยครับกำลังใจครับเข้าฝักจริงๆครับแผงเกมรุกอะไรต่างๆนานาก็ ในจาก3เกมนี่ครับก็ที่ลงเตะของอาร์เซนอลเองครับนัดล่าสุดเนี่ยหลังจากนัดล่าสุดที่ชนะวัตฟอร์ดไป1-0เนี่ยในเกมนี้ผมยังมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย อย่าง เผลอๆจริงๆแล้วมันจะมีได้ถึง 3-4 ประตูเหมือนกันนะครับแต่จังหวะคือสุดท้ายก็ เป็นทางด้านของ โอบาไปยังในไปตะกิดนิดตะกิดหน่อยทำให้ลูกจังหวะล้ำหน้าอยู่ในขอบเขตของตัวผู้เล่นล้ำหน้ามั่งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนสำคัญเลยยังมั่นใจในวันนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะ 3เกมล่าสุดที่เขายังไม่เสียประตูเลยนะครับไม่เสียประตูเลยแล้วกดไปถึงรู้สึกว่า5ลูกเลยนะครับยังมั่นใจครับนี่คือในผลงานเนี่ยฟอร์มของทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ความมุ่งมั่นนะครับ2คะแนนนะครับอยู่อันดับ5ห่าง2คะแนนจากกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับแล้วก็ห่างจากระดับทีมอันดับ1เนี่ยเพียงแค่อย่างเชลซีแค่เท่าไหร่26แต้มก็จาก20กับ26ก็6คะแนนอันนี้คือในส่วนแรงจูงใจในเรื่องสภาพทีมแล้วเรื่องกำลังใจต่างๆครับผม
เมื่อกี้พี่เสือปืนก็ได้พูดมานะครับว่า อาร์เซนอลเนี่ยตอนเปิดฤดูกาลมาเนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่มากนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ได้ไต่อันดับตัวเองขึ้นมาเนี่ยแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของแอดมินไปเรียบร้อยแล้วแอดมินรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็จริงๆแล้วก็ปล่อยให้เขาไปก่อนเพราะว่ามั่นใจว่าเดี๋ยวยังไงก็เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
ชนะเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แมนยูแพ้เหมือนเดิม
เมื่อกี้พี่เสือปื๊ดก็ได้พูดถึงอันดับตารางคะแนนนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่4นะครับลงเตะไป11เกมแล้วนะครับชนะ6เสมอ4แพ้1ยิงประตูได้ถึง31ลูกนะครับแล้วก็เสียไป11ประตูมี22แต้มส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่5นะครับลงแข่งไป11เกมชนะ6เสมอ2แพ้3นะครับ ยิงประตูได้13แล้วก็เสียประตูไป13มีแต้มอยู่20คะแนนนะครับตามหลังลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่2แต้มเท่านั้นเองหากในเกมนี้นะครับมีผลแพ้ชนะกันเกิดขึ้นเนี่ยอันดับตารางคะแนนของทั้ง2ทีมนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงในทันทีนะครับเราเข้าสู่ในช่วงของการวิเคราะห์ราคากันเลยดีกว่าครับวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ราคาที่เปิดมาเนี่ยต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีมากเลยนะครับแอดมินราคาที่เปิดมาให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต่อถึง1ลูกเลยนะครับ แอดมินลองวิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าราคาที่เปิดมาเนี่ยเป็นอย่างไร
ใช่ครับ คู่นี้เปิดมาก็คือให้ลิเวอร์พูลนะครับต่อ1ลูก จ่ายน้ำ 0.84 ให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็จ่ายน้ำ 1.06 ให้อาร์เซนอลราคาพูลบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะจ่าย 1.44 ถ้าเสมอจ่าย 4.75 ถ้าอาร์เซนอลชนะจ่าย 6.00 ราคาพูล 1.44 ราคานี้เป็นราคาพูลที่สนับสนุนอยู่ในหน้าบอลต่ออยู่แล้วครับเป็นราคาพูลตาม rate เลยราคาพูลเสมอเต็มเวลา 4.75 เป็นพูลเสมอที่สนับสนุนอยู่หน้าบอลต่อและสนับสนุนอยู่หน้าของบอลที่จะมีสกอร์อยู่แล้วดังนั้นราคาพูลที่จ่ายฝั่งลิเวอร์พูลกับราคาพูลเสมอเต็มเวลามีการสนับสนุนกันเป็นอย่างดีจากราคาตรงนี้บอกชัดเจนว่าลิเวอร์พูลมีประตูแล้วแน่ๆเมื่อไปดูราคาพูลของอาร์เซนอลจ่าย 6.00 ราคาพูลของบอลนะครับที่เป็นหน้าบอลรองที่รอง1ลูกจ่าย 6.00 ราคานี้ยังไงก็เสียประตูครับ ถ้าเกิดเราดูราคาทั้งหมดควบคู่กันกับการจ่ายน้ำต้องบอกว่าในราคาเปิดนี้โอกาสสูงมากที่ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านทุบเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ครับ
เมื่อเราได้เห็นราคาที่เปิดมาแล้วก็แอดมินได้วิเคราะห์ราคาเปิดให้เราฟังเรียบร้อยแล้วเนี่ยขอถามแฟนอาร์เซนอลก่อนครับที่วันนี้เนี่ยราคาดูเป็นรองนะครับเป็นรองถึง1ลูกด้วยแล้วแอดมินก็วิเคราะห์มาว่า อาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเสียประตู1ประตู แน่นอนเนี่ย แฟนอาร์เซนอลรู้สึกไงบ้างครับ
ครับผมก็ตรงนี้ก็ค่อนข้างอย่างที่ทางแอดมินนะครับแจ้งมาก็ค่อนข้างจะ อยู่ในช่วงของก็อย่างว่าใจได้ของลิเวอร์พูลนี่ก็ทาง อามูเมดซาร่าใช่ไหมครับก็ เป็นไม่ได้ครับตรงนี้1ประตูมีแน่ครับ <laughs> นะครับแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในโซนของราคาเปิดใช่ไหมครับ <laughs> เป็นอย่างนั้นนะครับหลังจากราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับฝังลึกๆแต่ว่าในส่วนของลิเวอร์พูลเองก็ ในแดนกลางนั้นถือว่ามีปัญหาเยอะมากๆนะครับซึ่งวันนี้พลังหนุ่ม <laughs> พลังหนุ่มของเดอะกันเนอร์ครับของอาร์เกต้านะครับจะมีแต้มครับผมคิดว่ามีแต้มกลับออกไปครับประมาณนั้นครับผมประมาณนี้ครับ
ก็ยังมั่นใจใช่ไหมครับแฟนอาร์เซนอลที่ราคาเปิดมาแบบนี้เนี่ย
ครับจากราคาเปิดก็น่าจะให้ทาง เสมอกันไปครับลิเวอร์พูลจะมีประตูแน่ครับแต่ว่าทางด้านของอาร์เซนอลอาจจะมีเกมโต้กลับก็ประมาณนะครับก็สวนกลับครับผม
ครับผมขอบคุณครับ เรามาฟังแฟนลิเวอร์พูลครับเฮียปอครับจากราคาเปิดที่เมื่อกี้แอดมินได้วิเคราะห์มาเนี่ยเฮียปอเห็นด้วยกับที่แอดมินวิเคราะห์ไหมครับแล้วก็มีข้อเสนออะไรยังไงไหมครับ
ก็จากราคาเปิดนะครับ ก็คือ อาร์เซนอลโดนยิงแน่ครับ จากราคาเปิดนะครับ จากซาร่านะครับ1ลูกเลยครับ ราคาเปิดมาให้ซาร่ายิง1ลูกครับ แน่นอนครับ
ก็เป็นราคาที่เฮียปอเนี่ยในฐานะแฟนลิเวอร์พูลก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะครับว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ต้องยิงนะครับราคาไหลดีกว่าครับแอดมินครับราคาไหลเนี่ยโห หลังจากที่เมื่อกี้วิเคราะห์ไปแล้วว่า1ลูกเนี่ยโดนแน่ๆนะครับอาร์เซนอลเนี่ยราคาไหลเนี่ยบอกแล้วว่าตอนนี้กำลังไหลไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับแอดมินวิเคราะห์หน่อยครับว่าราคาไหลตอนนี้เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ได้ครับในส่วนของราคาที่ไหลต้องบอกก่อนเลยว่าในส่วนของราคาเปิดกับราคาไหล ถ้าวันนี้ราคายังคงราคาเดิมไว้ในส่วนของราคาเปิดจะสวยงามกว่านี้เยอะมาก แต่ราคากลับตัดสินใจที่จะไหล แต่ในการไหลเนี่ยเป็นการไหลที่ชัดเจนว่าสนับสนุนการมีประตูราคาปัจจุบันนั้นไปที่ให้ลิเวอร์พูลครับต่อลูกควบลูกครึ่งจ่ายน้ำ 1.04 ให้ลิเวอร์พูลจ่ายน้ำ 0.86 ให้อาร์เซนอล ราคาพูลบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะจ่าย 1.45 ถ้าเสมอจ่าย 4.75 เหมือนราคาเปิดเลยครับถ้าอาร์เซนอลชนะจ่าย 6.00 เหมือนราคาเปิดเลยเช่นเดียวกันครับนะมีความแตกต่างกันตรงที่ราคาพูลของลิเวอร์พูลมีการขยับจ่ายแพงมากขึ้นอีก ตอนที่ต่อ1ลูกเนี่ยราคาพูลเขาจ่าย 1.44 ตอนนี้ไปต่อที่ลูกควบลูกครึ่งจ่ายต่อมากกว่าเดิม แต่ราคาจ่ายกลับจ่ายมากกว่าเดิมอีกเป็น 1.45 จากราคาตรงนี้ประเด็นแรกเลยราคาพูล 1.45 ของบอลที่ต่อลูกควบลูกครึ่งแต่นับ 1.04 ไม่ใช่ราคาพูลของหน้าบอลต่อที่จะสามารถเอาชนะราคานี้ไปได้ง่ายๆ ไม่ใช่แน่นอนนะราคาพูลเสมอเต็มเวลา 4.75 ถือเป็นราคาพูลเสมอเต็มเวลาที่สนับสนุนอยู่หน้าบอลต่อและสนับสนุนอยู่หน้าของบอลที่จะมีสกอร์ นะแต่ราคา rate ของลิเวอร์พูลในราคาลูกควบลูกครึ่งไม่ได้สนับสนุนกันมากนัก ดังนั้นพูลเสมอเต็มเวลาจึงเป็นการสนับสนุนการมีสกอร์เยอะมาก แต่ส่วนของราคาพูลของอาร์เซนอลก็เหมือนเดิมเลย 6.00 นะครับ 6.00 ตรงนี้ก็ยังไงก็โดนแน่นอน แต่ในการโดนแน่นอนนะในราคาที่ไหลมาบอกว่าอาร์เซนอลสู้ครับ และอาร์เซนอลสู้ได้ด้วยนะลักษณะของราคาเนี่ยเขายังบ่งบอกด้วยว่าโอกาสที่ลิเวอร์พูลชนะยังไงมันก็มีตั้งแต่เปิด ถ้าเกิดเป็น1ลูกโอเคลิเวอร์พูลอาจจะไม่แพ้ราคา1ลูก หรืออาจจะเก็บ3คะแนนนี้ไปได้ แต่พอมาเป็นราคาลูกควบลูกครึ่งเขากลับบอกว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะจะเป็นการชนะไม่ขาด และอาร์เซนอลจะสู้เพราะความเป็นจริงของราคาคือควรจะขยับทั้งแถบควรจะไหลไปทั้งหมด แต่นี่นะครับราคาไม่มีการขยับเลย แต่กลับจ่ายพูลให้ลิเวอร์พูลเพิ่มมากขึ้นอีก ดังนั้นในส่วนของราคาไหลต้องบอกว่าอาร์เซนอลสู้ครับ และคู่นี้จะมีประตูจากอาร์เซนอลด้วยครับ
จากราคาที่แอดมินได้อธิบายไปนะครับ พอเราเอาราคาทั้ง2ราคาเนี่ยมารวมกันเนี่ย ราคาเปิดบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีประตูอย่างแน่นอน ส่วนราคาไหลเนี่ยกลับบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสเหมือนกันที่จะสู้ได้นะครับ การสู้ได้ก็อาจจะสู้ได้แบบมีประตูด้วยเช่นกันนะครับ ขอถามแฟน ลิเวอร์พูลก่อนเลยแล้วกันครับ แฟนลิเวอร์พูลรู้สึกยังไงครับกับราคาที่ณปัจจุบันนี้ครับ
ก็จากราคาไหลนะครับ ก็คือเจ้าก็ยังมองนะครับว่าลิเวอร์พูลมีประตูจากลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าการไหลของราคานี้ก็เป็นการไหลของอาร์เซนอลให้ บอลรองนะครับมาสู้นะครับ ก็เจ้าอาจจะมองว่ามีประตูจากอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ ก็นัดนี้ก็จากราคาก็ โอกาสมี สองหน้าสองมุมนะครับ ก็คือ มีโอกาสที่บอลรองจะมาสู้ได้นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะไม่ขาดนะครับ
เสือปื๊ดครับ โอ้เมื่อกี้ยังมั่นใจในพลังหนุ่มของเดอะกันเนอร์ครับ พอเรามาฟังถึงราคาที่ไหลมาเนี่ย แอดมินบอกว่าสู้ได้เนี่ย เสือปื๊ดว่าไงครับ สู้ได้จริงไหมครับ ยังคงยืนยันไหมครับ
ก็ ยืนยันครับถ้าเราเห็นจากตรงนี้เนี่ย คือราคาทั้งหมดเนี่ยก็ให้มาทางด้านณปัจจุบันเนี่ยคือเขามองว่ามีประตูจากทางด้านของอาร์เซนอลด้วยวันนี้บุกเกมแมตช์นี้ครับก็บุกมาสู้เต็มที่และผมก็ยังเชื่ออย่างนั้นว่าอาร์เซนอลนั้นนะครับจะบุกมาทำประตูได้ด้วยและ ผมยังมั่นใจว่าคู่นี้ยังไงมีแต้มกลับไปครับอาร์เซนอลครับเผลอๆพลิกชนะได้เลยครับ
โอเคครับ
เพราะ ช่วงนี้กองกลางมีปัญหาเยอะครับมีปัญหาเยอะแต่สถิติก็ดูข่มนะฮะข่มแต่ว่า ผมมองว่า มีแต้มครับมีแต้มลักษณะแบบนี้ครับมีตะกอร์ด้วยครับทั้งสองทีม
มาถึงกูรูประจำรายการ 45 นาที big match ครับ ไม่ถามคนนี้ไม่ได้ครับ เฮียมาครับ หลังจากที่ได้ฟังราคามาทั้งหมด แล้วก็ฟังทัศนะของอาร์เซนอล แล้วก็ฟังทัศนะของแฟนลิเวอร์พูลมาแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นกูรูของ 45 นาที big match เนี่ย เราจะวิเคราะห์ยังไงดีครับเฮียหมา
ดูจากราคาแล้วนะผมยังมองว่าคู่นี้เนี่ยลิเวอร์พูลเหนื่อยนะ เหนื่อยที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้แต่ผมก็ยังมองว่าภาษีการที่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านเนี่ยยังมีภาษีที่ดีกว่าบทไปเรื่อยๆนะผม มองสกอร์ว่าถ้าจะออกสกอร์เนี่ยน่าจะลิเวอร์พูลชนะ3-2
เมื่อกี้เฮียหมาบอกว่าเหนื่อยใช่ไหมครับ ผมว่าเหนื่อยทั้งสองทีมครับเขาวิ่งแข่งกันนะเขาเตะบอลนะ
เหนื่อย <laughs>
โอเคครับ แอดมินครับ ขอให้แอดมินได้ลองวิเคราะห์ราคาสกอร์สูงที่เปิดมา แล้วก็ราคาสกอร์สูงที่ไหลไปหน่อยครับว่าพอเราเอาราคาในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วพูดถึงราคาสกอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นในเกมนี้เนี่ยวิเคราะห์จากราคาของสกอร์เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ ถ้ามาดูในส่วนของสกอร์ต้องบอกว่าจริงๆสนับสนุนคำพูดของเฮียหมามากมากๆนะครับ สนับสนุนคำพูด3-2มากๆ แต่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้ เราลองมาวิเคราะห์กันก่อน ในส่วนของสกอร์วันนี้3ประตูเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้สูงมากนะ เพราะว่าราคาสกอร์สูงแต่เวลาเปิดมา3ลูก จ่ายน้ำ 0.91 ให้ฝั่งสูง จ่ายน้ำ 0.99 ให้ฝั่งต่ำประเด็นนี้เขาบอกว่าการแข่งขันในเกมนี้หากมี 4 ประตูขึ้นไปจะออกสกอร์สูงเต็มเวลา ถ้าออกสกอร์สูงเต็มเวลาหมายความว่าบริษัทเขาจะได้กินน้ำส่วนต่างไปถึง 0.09 หรือบางแห่งนะอาจจะไปถึง 0.10 เลย แต่ถ้าเกิดออกสกอร์ต่ำเต็มเวลาเนี่ยหมายความว่าเขาจะไม่ได้กินน้ำใดๆเลยหนำซ้ำนะครับยังจะต้องจ่ายส่วนต่างอีกด้วย ดังนั้นลักษณะราคาสกอร์สูงเต็มเวลาตอนเปิดมาเนี่ยมันเข้ากันดีมากกับราคาของลิเวอร์พูลนะครับโอกาสที่จะออกสกอร์สูงเต็มเวลามีสูงมากนะถ้าเรามาดูราคาสกอร์สูงเต็มเวลาที่มีลักษณะในการไหลไป3ลูกควบ3ลูกครึ่ง แต่กลับจ่ายน้ำล้นครับไป 1.05 ให้ฝั่งสูง จ่าย 0.85 ให้ฝั่งต่ำนะเพราะฉะนั้นในเกมนี้เขามองว่าการมี3ประตูเป็นเรื่องที่ง่ายมากแต่ให้มี3ประตูไว้ก่อนการมี4ประตูจะกินสูงเต็มเวลาเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้หรืออาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ตรงนี้เขายังไม่มั่นใจเพราะเขายังจ่ายน้ำให้ราคา3ลูกควบ3ลูกครึ่งแพงอยู่แต่เขามั่นใจว่าคู่นี้จะมี3ประตูแน่อย่างน้อยที่สุดลิเวอร์พูลชนะ 2-1 หรืออาร์เซนอลพลิกชนะ 2-1 ตรงนี้เขาเชื่อว่ามันจะมีมุมในลักษณะแบบนี้แต่ทั้งหมดนะครับถ้าเราเอาราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไปผูกโยงกันกับราคาพูลตอนเปิดของลิเวอร์กับราคาพูลตอนไหลของลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับเราต้องบอกว่าคู่นี้ถ้าเสมอ จะไม่เสมอ1-1 หากการเสมอของคู่นี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นการเสมอ2-2ขึ้นไป ดังนั้นในส่วนของสกอร์สูงเวลาผมมั่นใจครับว่าเกมนี้ใครอยู่3ลูกนะครับจะไม่เสียแน่นอนครับ
หลังจากที่แอดมินได้วิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะมีประตูเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็มีมากกว่า2ประตูอีกด้วยนะครับเผลอๆมีโอกาสที่จะกินสกอร์สูง3ลูกเนี่ยอาจจะได้เห็นอย่างแน่นอนนะครับขอถามกูรูก่อนเลยครับกูรูของ 45 นาทีมีbig match ครับเมื่อกี้ได้ฟังจากราคาวิเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาเปิดราคาไหลเนี่ยยังคงมั่นใจอยู่ไหมครับว่าลิเวอร์พูลอาจจะชนะด้วยสกอร์3-2ครับ เฮียหมา
ยังคงมั่นใจเหมือนเดิมนะเพราะว่าดูจาก rate ราคาสูงต่ำเนี่ยมันไปเชื่อมต่อกับ balance กับราคาที่เก็บเนี่ยผมยังมองว่า คู่นี้เจอกันเนี่ยมีประตูทั้งสองฝ่ายและผมก็ยังมองสกอร์เดิมเลยว่าลิเวอร์พูลชนะ3-2ครับ
เฮียปอครับในฐานะที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากที่เราได้ฟังราคามาทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมไปถึงราคาสกอร์สูงด้วยเนี่ย เฮียปอมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับราคาที่เกิดขึ้นแล้วก็สกอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นในเกมนี้ครับ
ก็จากราคาไหลนะครับ ตอนนี้ผม มองว่าลิเวอร์พูล ก็ยังสามารถเอาชนะไปได้นะครับ แต่ว่าไม่ชนะราคานะครับ อาจจะจบด้วยการที่ลิเวอร์พูลชนะ2-1นะครับ
เสือปื๊ดครับ หลังจากที่อาร์เซนอลได้เห็นราคาแล้วเนี่ยวันนี้มาสู้ได้แน่นอนนะครับจากราคาณปัจจุบันนะครับแล้วก็สกอร์สูงที่เปิดมาแล้วก็มีการไหลเนี่ยสนับสนุนให้มีประตูทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยเสือปื๊ด ลองฟันธงให้หน่อยได้ไหมครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยสกอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ต้องบอกว่า ลักษณะนี้คือยันพื้นไว้ก่อนเลยครับในคู่นี้นะครับก็3ประตู แต่ว่าผมก็ยังมั่นใจในพลังหนุ่ม <laughs> ยังเน้นพลังหนุ่มนะครับแล้วก็ผลงานที่ดีในช่วงนี้เลยนะครับกำลังใจก็จากราคาก็ มาสู้นะครับใส่สู้แน่นอนความจำเป็นด้วยครับเรื่องคะแนนนี่มีผลกันมากๆเลยห่างกัน2แต้มผมยังมองว่า อาร์เซนอลอาจจะบุกมาพลิกชนะได้ครับ อย่าง2-1ครับประมาณนั้นครับ
เสือปื๊ดคือเห็นต่างเลยใช่ไหมครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะได้แน่นอนเกมนี้
คือตัวนี้กองกลางก็ มีปัญหากันเยอะนะครับมีปัญหาเยอะในส่วนหน้าเองรู้สึกว่าทางล่างลิเวอร์พูลของเจ้าบ้านเองก็มานี่ก็ยังรอเช็คฟิตอยู่อะไรอยู่นะครับส่วนทาง ของอาร์เซนอลเองก็จะมีทางด้านของโทมัสปาเตนะครับโทมัสปาเต กลางนี่ผมว่าก็ยังกินในทุกๆตำแหน่งแล้วนะครับ
ครับและช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบรายการนะครับเดี๋ยวขอให้แอดมินเนี่ยได้ฟันธงอีกสักรอบหนึ่งครับว่าใครในวันนี้นะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้รวมไปถึงอาจจะมีการบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะจบลงด้วยสกอร์สูงสกอร์ต่ำหรืออะไรยังไงครับเดี๋ยวเชิญแอดมินเลยครับ
โอเคครับนะในรูปเกมในส่วนของราคาทั้งหมดนี้นะครับผมได้วิเคราะห์ออกมาว่าในส่วนของราคาเปิดนะครับลิเวอร์พูล สามารถเอาชนะไปได้แน่นอนในส่วนของราคาเปิดเพราะว่าราคาทุกอย่างให้ตัวและสนับสนุนกันทั้งหมด อาร์เซนอลก็ราคาชัดเจนว่าวันนี้บุกมาโดนแน่ๆยังไงก็โดนราคาเปิดบอกว่าลิเวอร์พูลจะไม่แพ้ราคานี้แต่ถ้าเราไปดูในส่วนของราคาไหลครับมีการขยับเล็กน้อยเท่านั้นเอง กลับบ่งบอกว่าอาร์เซนอลกลับบุกมาสู้นะครับแล้วก็สู้ตายแถมยังสู้ได้ด้วยดังนั้นในคู่นี้สิ่งแรกเลยของราคานี้คือคู่นี้จะมีประตูทั้งสองฝั่ง นะแต่ถ้าเกิดเรามาเปรียบเทียบกับราคาสกอร์สูงเต็มเวลา3ลูกนะครับลักษณะการจ่ายน้ำต่างๆนี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าการออกสกอร์สูงเต็มเวลาทำให้บริษัทที่เขารับนะครับเดิมพันนะครับจะได้กินน้ำส่วนต่างสูงที่สุด การออกสกอร์ต่ำเต็มเวลาเขาจะไม่ได้อะไรแถมยังต้องเสียส่วนต่างเพิ่มเติมซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นการออกสกอร์สูงเต็มเวลาตรงนี้ชัดเจนมากแต่ในส่วนของราคาทั้งหมดนะแม้ว่าอาร์เซนอลจะสู้แต่ต้องบอกว่ายังไงนะลิเวอร์พูลก็จะไม่แพ้ในเกมนี้แต่อาจจะไม่ขาดนะหรือเฉียดฉิวแค่นั้นเองครับ
แฟนลิเวอร์พูลครับ เฮียปอครับเฮียปอช่วยฟันธงเป็นรอบสุดท้ายหน่อยครับว่าเกมในวันนี้ใครจะเป็นฝ่ายเอาชนะแล้วผลสกอร์ที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยจะจบลงที่เท่าไหร่ครับ
ครับผมก็ยังฟันธงนะครับว่าวันนี้ ลิเวอร์พูลจะเอาชนะอาร์เซนอลไปได้นะครับด้วยสกอร์2-1นะครับ ก็ยังชนะไม่ขาดนะครับ แต่มีประตูทั้งสองฝั่งแน่นอนครับ
ครับท่านถัดไปครับแฟนอาร์เซนอลครับพี่เสือปื๊ดครับพี่เสือปื๊ดช่วยฟันธงอีกสักรอบครับว่าเกมในวันนี้เนี่ยจะจบลงด้วยผลสกอร์ที่เท่าไหร่ครับ
ก็ลักษณะนี้โดนแน่ๆครับ โดนแน่ๆครับแบบนี้
ลิเวอร์พูลครับ
อาร์เซนอลเนี่ยนะครับ
<laughs>
<laughs> ผมดูแล้วลักษณะก็คือ ก็ 1.45 1.44 ก็ลักษณะนะครับ มันจะแบบเป็นการเฉียดแบบที่มีสกอร์ทั้งสองฝั่งผมก็ยังมองว่านะครับ ก็เป็นแฟนอาร์เซนอลอยู่แต่ว่าก็ยังกัดฟันว่า จากดูลักษณะทั้งหมดทั้งมวลด้วยราคาสกอร์สูงด้วยก็2-1ครับ แน่นอนครับ ไม่ใช่อาร์เซนอลนะฮะก็ลิเวอร์พูลครับเฉือนไปครับ2-1ครับผม <laughs> ตามนั้นครับผมตามนั้น
จากเดิมร้องโอแว่โอแว่ตอนนี้ร้องยังไงพี่
ตอนแรกร้องแว่แว่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ โดนแน่โดนแน่ครับผม <laughs> ครับผม
ครับแล้วก็ท่านสุดท้ายครับกูรูประจำรายการครับ45นาทีมีbig match ครับเฮียหมาทายสกอร์ว่าจะจบลงที่ราคาสกอร์ที่เท่าไหร่ครับ
ดูจากราคาแล้วเฮียหมาฟันธงนะครับฟันธงแบบฉบับชัดเจนเลยลิเวอร์พูลชนะ3-2ครับผม
โอเคครับนี่ก็คือทำไม โอเคครับนี่ก็คือการวิเคราะห์สกอร์ในทำไม เมื่อกี้ทุกท่านก็ได้บอกเรามาแล้วนะครับจากราคาที่แอดมินได้พูดให้เราฟังนะครับไล่ราคามาทีละราคาเลยนะครับราคาแฮนดิแคปราคา ราคาพูลแล้วก็ราคาสกอร์สูงเต็มเวลาเนี่ย ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเฉือนชนะอาร์เซนอลได้โดยที่อาร์เซนอลเนี่ยการันตีแล้วแน่ๆนะครับอาร์เซนอลเนี่ยการันตีเสียประตูแล้วอย่างแน่นอนนะครับและในวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับแอดมิน 45 นาทีนะครับจากช่อง 45 นาทีนะครับเฮียปอนะครับจากกลุ่ม 45 นาทีของเรานะครับแล้วก็เฮียหมาจากช่อง เฮียหมาช่องอะไรครับ
45 โอเวอร์ดับร้อนครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณเสือปื๊ดนะครับสกอร์พารวยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับกูรูประจำรายการครับเฮียหมาครับ 45 นาทีอะไรนะ
45 นาทีโอเวอร์ดับหลอนครับ
แล้วก็ขาดไม่ได้ครับกูรูประจำรายการครับเฮียหมาครับจากช่อง 45 นาที อะไรนะ อีก
45 โอเวอร์ดับหลอนครับ
แล้วก็กูรูประจำรายการ 45 นาทีมี big match นะครับเฮียหมาจากช่อง 45 Over ดับหลอดของเรานี่เองนะครับแล้วก็ผมในฐานะพิธีกรประจำรายการวันนี้นะครับเสืออิดจากช่องเสืออิดทีเด็ดบอลสูงแรกนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมรายการแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ